ยูปี สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ ไอ้นี่ลองนะคะ ลองค่ะ ลองลอง ลองแล้วค่ะ ลองแล้วลองแล้ว เย้ ไอ้นี่ลองในโทรศัพท์นะคะ ไม่ได้ลองในใน ไม่ได้ลองใน คอมพิวเตอร์นะคะ ใครว่างคะ ใครว่างเข้ามาสักนิดหนึ่งนะคะ ถ้าสมมุติว่าว่างก็ขอสักประมาณสัก เอ่อ ครึ่งชั่วโมงนะ สักประมาณสักครึ่งชั่วโมง ขอดื่มน้ำก่อน ขอดื่มน้ำก่อน อุ้ยได้แล้ว แป๊บเดียวมันก็เข้ามาเลยอะไรแบบนี้น่ะ ถ้วยกาแฟก็ลืม ถ้วยกาแฟ <laughs> ถ้วยกาแฟก็ลืม เอาถ้วยกาแฟมาให้มาสีหน่อยเด็กนะ ไม่ได้เหรอ ขอถ้วยกาแฟเพื่อนเดโอเค is โอ้ย มันก็เนาะ ใช่ค่ะเพื่อนๆ อันนี้ลองไลฟ์ใน อ่า StreamYard นะคะ เพื่อที่จะเขาเรียกอะไรอ่ะ เคย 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 เอ่อ โหลดลงไปใน ใน ใน iPad แล้วแหละ โหลดลงไปใน iPad แต่ว่าก็จะมา มาลองไลฟ์ใน ลองไลฟ์ใน ใน อ่า โทรศัพท์เหมือนกับแอปอื่นๆลองดูนะคะ เพราะว่ามัน มัน มันอาจจะง่ายไหมคะ มันอาจจะง่ายในการพกพาอะไรแบบอย่างนี้เนาะ iPad น่ะ บางวันก็เอาไปที่ทำงาน บางวันก็ไม่ได้เอาไปเนาะ มันก็ไม่ได้ใหญ่ มันก็ไม่ได้เล็กหรอกเนาะ แต่ว่า แต่ว่าก็ไม่ได้เอาไป ก็เลยลอง ลองใช้ใน ไอ้นี่ดู ลองใช้ใน อะไรนะ ลองใช้ในโทรศัพท์ลองดู ทีนี้ตัวเองจะมาอ่านคอมเมนต์น่ะจะมาอ่านได้ยังไงอ่ะ เข้าไปใน YouTube เหรอ ใช่ไหมโอ๊ต เข้าไปในไหนอะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ น้องโอ๊ตใช่ไหมที่เข้ามา สวัสดีค่ะ ใครที่แอบแอบอยู่ยังไม่ได้เห็นเลยคอมเมนต์ใช่ไหมคะ ต้องกดคอมเมนต์เหรอ ใครที่ยังแอบแอบอยู่ไหมคะ ช่วยกรุณาคอมเมนต์ให้หน่อย หรือจะขึ้นมาไหมคะ จะขึ้นมาไหม จะลองเอานะ จะลองเอา guest จะลองเอา interview invite a guest yeah แล้วก็ copy copy อะ แล้วก็